มาครับพี่น้องบัดทีนี้นะครับมา ขั้นตอนการกินครับบัดทีนี้โอ้ย ปอบเข่าอีหลีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ น้องมักอันอยากกินซอยจุนะครับตากับยาย กินเป็นลาบนี่นะครับ ตาแซ่บบ่พี่น้องตาแซ่บบ่พู้นนะครับ ซอยจุ เนื้องัวสดๆนะครับ มีอ่าผักขี้ริ้วมีตับหน่อยนึงนะครับตับหวาน น้ำจิ้มอ่าน้ำน้ำซอยจุนะครับขมๆเผ็ดๆข้นๆบ่มักเฮ็ดเป็นแหลวๆมันกินยาก มันจำบ่ติดนะครับอันนี้เป็นลาบนะครับลาบตาลาบเองผักก็หลายอย่างอยู่พี่น้อง อืม มาเด้อครับเด้อ มากินนำกัน มาครับมามามา ข้าวเหนียวฮ้อนๆอืม ผักมันปูมันเป็นจั่งใด นี่เด้ผักมันปูมันเป็นชื่อมันพี่น้องบ่รู้ว่าที่มามันมาแต่ใด
นี่ผักขั้นจองเจ้าหูจัก นี่ผักขั้นจอง ยำทงหน้า
เกิดตามธรรมชาติ โอ้ นี่นะครับนี่ จำ อืม
เจียงามคักว่ะ แล้วอีแห่ง
ผักมันปู น้องมักมักพี่น้อง อืม
แล้วแต่พี่น้อง
แล้วฟังเพลงครับ
อืม ซิมนี่ก่อนพี่น้อง
กดได้ทุกช่องเลย
จักแล้ว
เออสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย
อืม
เอามาเบิ่ง
อืม
อืม
เราต้องว่าช่องวันเลย
แซ่บๆพี่น้อง
สามสิบเอ็ดน่ะเปิดไว้
มันครบรอบสามเดือนแล้วมั้ง
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
แล้วมันก็ไม่กินหลายๆ
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง ขอบคุณนะครับ เอาตอนเดียว คุยบัดทีนี้
ตั้งไว้มันเห็น
อืม
นะครับ
นั่นล่ะ
กัดบักเขือเข้าไป
เอาใส่อีกเด้ที่ยายเห็นนั่นเอาเล็กตักใส่อีกเด้ เห็นยายบ้านบ่เห็น
สมอยากอยู่พี่น้องแต่ก็กินบ่ได้หลายปานใดดอกครับ ตับหวานก็น่า อืมก็ติดดีแท้เดี๋ยวนี้ฮึ เอา เอาก็แต่อยากหัวแท้ เอาจั่งซี้ล่ะ ผักมันปูนะครับ แซ่บ ตับหวานหวาน ผ้าขี้ริ้ว
นี่อยู่นี่คือบ่มีตับ
คุยไป โอ้คุยว่าซั่นว่าโอ้
ทำได้น้อยหนึ่ง
บ่
อืม
กินคนเดียว เฮ้ย
ผักมันปู มันสิมันๆจักหน่อยนะครับพี่น้อง ยำเข้าไปมันๆบ่ขม แซ่บเด้ แซ่บแซ่บแซ่บ
ผิดหยังวะ
หือ เผ็ดบ่
ผิดอันใดวะ
นี่
ลองอันนี้ล่ะ
อืม
จัก
แซ่บบักเขือก็แซ่บ
อาหารบางดีว่ะ
นี่
อาหารบางดีไม่เลยแสบไม่เผ็ด
เผ็ดแจ่ว ไส้กรอกก็ซื้อมาสามสิบบาท ใครอยากกัดบักพริกมีบักพริกอยู่เด้อ นี่ พริกมานำไส้กรอก
กินบักพริกก่อน
อืม อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด มื้อเช้าบ่ลวกก็เฮ็ดแนวอื่นได้อีกหลายอย่าง
เฮ็ดได้บ่นี่
มีแต่ลวกล่ะวะ
จิ้มคือเรา
เทโลด
อุ๊ยซองใหม่พุ่นตัวนี้ เฮ็ดดีเนาะ
อืม
ก็จิ้มคือเราเอาใส่ตู้ไว้
ใช้กล้องขยายครับมื้อนี้ หน้าเลยบานๆจักหน่อย อืม
เลยส่ำเก่าล่ะ
พ่อกับแม่คือสิอยากนำเนาะ
มันมีถั่วตีละมันมีถั่วมาให้ไปแล้ว
ใส่หยัง นั่นล่ะกินแต่ต้องแต่นั่นโลด
อืม
อืมแค่ลงหัน
กัดบักแตงก่อน แก้เผ็ดก่อนน่ะ ส่งไปอ้างเฮียโต้งหว่างหนึ่งนี่ เฮียโต้งว่ากลับมากินอีกเนาะซั้นว่า ก็เลยว่าบ่หั้นดอก อื้อ
มันจะกินไม่กินมาได้
ของมักเลาเดะเฮียโต้ง
เอ็มมากไป
เออนี่
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด น้อง อืม ได้ถามแม่อ๋ออยู่บ่รถตำกันรถตำหมาบ่
อืม
รถผู้ใดล่ะ
มันปากพอ
ว่างสักก่อนว่างสักก่อน
เขาเจ้าสิเลี้ยวจั่งใด
บ่ละที่มาตรงๆหาแรงผ่าน
อืม
พี่น้อง
หือ
พี่น้องไฟไหม
นั่งเขาหวัง
ว่าแล้ว เพราะว่าได้ยินแต่เสียงหมาร้องแล้วก็เสียงบีบแตรอยู่นั่นแหม เสียงบีบแตรเสียงหมาร้องแล้วก็ได้ยินแต่เสียงรถค้างรถมันค้างนั่นต้นรถตอนล้มแล้วน่ะ
คือว่า
อิหยังรถค้าง
หมาอยู่ทั้งหมาร่วมตัว
หือ
อิหยังรถค้าง
มันเบิ้ลค้าง
โอ้
มันร่มลงกับข้างตัวร่มเลย
ตอนมันล้ม นั่นล่ะ ได้ยินแต่เสียงตอนอัดคลิปอยู่พอดี พี่น้องเอ้ยตาแซ่บ
ที่แท่งถุงสอดไว้ใส่สาดได้ละ
อืมอืมต่อเดี๋ยว
ว่างถ้าเขา ได้เฮ็ดก็เป็นแซ่บเฮ็ดปีๆ
โอ้ยเจ้าเก่าเนาะเจ้าว่าจักปีละ
อืม
เขารู้จัก
หือนี่ตัด
เริ่มมาขายรอบบ้านเฮา
ตะกี้อืม
ซุ่มเก่า
มึง
อืม
สามสิบปีกว่าปีแล้วบ่
จุ่มลูกชิ้นน้อยตะกี้อะ
เช่าขายไปพักนึง
ขายใส่กล่องตั้งแต่นน้อยๆอยู่เนาะ
จุ่มใส่กรอกน้อยตะกี้ต้นอืม
เช่าขายไปพักนึง
อืม
ผู้ใดน่ะ
ขายถูกอยู่กาฬสินธุ์สิบสองสิบสามบาท ต่อไม้หนึ่ง
จุ่ม
อืม
จุ่มน้ำเย็นจุ่ม
ความแซ่บบ่ได้ต่างกันเลย
เขาเฮ็ดเอาตะกี้ซุมื้อเขาก็เฮ็ดเอาคือกัน
เช่าก็กินอันนี้ละ
เผ็ดแล้วพี่น้องอิ่มละ อิ่มพอดี ก็เผ็ด หาแนวแก้เผ็ดก่อนใส่กรอก ปิดปิดกันบ่ปิดบ่อิ่ม
ตะกี้เขาย่างอ่อนปอนแปดทอดปูจีนเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็มี
ที่อ่อนปอนแปดก็มีคือเก่าอยู่
มีอันน้อยๆอันละบาท
นี่
ยังว่าคงคงเดิมไว้
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดเองเขาเด้ ไปเรียนมาแต่เมืองเลยคือวางกันที่ที่แรก
กินขิงบัดนั้นว่าสิแก้เผ็ดแฮ่งเพิ่มเผ็ดอืม กินโลด แนวมันเข้ากัน พี่น้อง เผ็ด
แม่นแม่น
ยังดอกกล้วยซื้อมาแต่บิ๊กซีบ้าน
<laughs>
ไม้ละสิบบาทคุ้ม
ทำทำอีก
อยู่เมกา อยู่เมกาสิบสองสิบสามบาทพี่น้องอยู่อเมริกาละสิน อืม
โอ้ย
หากิโลบ่เลย
เฮ้ย
หืมเบิดแล้วนะ
ยายน้ำยังอยู่นี่ไงเอาบ่
ได้หน่อยนึง
โอ้โอ้
เอาไว้เอาไว้
ละ
สิเทฮะ
เออตอนนั้นพอดี
เออ
หอมจริง
เอ้ยใช่ล่ะ มาแน่เหลียง บ่กินอยู่บ่
ดูทำบ่ไปเบิ่งเขาก่อน น้ำนี่
หมู่บ้านก็บ่อยู่เด้
โอ้ น้ำมันบ่ค่อยอยู่ อืม อันลอยนึงก็สิจุๆพอดีเนาะ
ซ้ำกินจุอะล่ะ
อืม ลอยนึงก็สิบิดพอดี
แต่ว่านี่ก็เหลือหลายนะ
อืม
เหลือตั้งหลาย
ละละ
อันนี้จักบาท
อยากก็บ่กินหลายปานนั้นเนาะหึ
ซื้อมาจักบาทนี่
ร้อยหกสิบ เครื่องโล
หลายแท้ เบิดเลยบ่นี่
อืม
เหลือบ่
อืม
มันเป็นนี่ล่ะ
อือ ๆ ๆ
โอเคเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ จั่งคุยกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ